เอาไข่อ๋อโอเค ได้เลยค่ะ วันนี้กินข้าวช้ามาก ไข่ไข่เอากินข้าวด้วยค่ะงั้น
กินข้าวช้ามากเลยค่ะวันนี้
ฝอยไง
ออกไปข้างนอกมาแล้วกลับมาช้า
โอ้ เก่งจังเลยเดี๋ยวนี้ตบมือให้กินนะ
เอากินนูมันใช่นี่ไงมัน
เอามากินเองโอเค
อ๋อกินเองชิ้นเฉยๆเอาไหนเอาไหน
มามากินเลยอ้าวเดี๋ยวตบมือให้ แล้วตบมือให้
น้องพีเป็นไงบ้างอ่ะ
ว้าว
พี are you okay?
เก่งมากเลย
เก่งที่สุดเลยเริ่มเริ่มฟื้นตัวละ
ใช่ไหม
อะไร
เมื่อกี้งอแงนี้เริ่มอารมณ์ดีนี
โอเค ร่อ
แบบนี้รอด้วย
สองเมตรอะนะ
โอ้โหไอวา
โอ้ ตักดีๆสิคะกินสิ
พี่ชายทำไมไม่นั่งกินดีๆอะครับ
โอเค อ้าวโอ้โห คำใหญ่คำใหญ่พูดคำใหญ่
พี่นั่งกินไหมครับ
เอ๊ะวันนี้เลนไม่วายนี่ ทักวายเลย โอ้อารมณ์ดีแล้วว่า
ใครอัญญาเหรอ
ดีแล้วว่า เออมันยิ้มแล้ว
โอ้ย
ตกใจ
<laughs>
สามสี่คำก็ยัง
เคี้ยวเลยดิคะเคี้ยวเลย
หน้าแป้นเลยหน้าแป้นเลย
เดี๋ยวมีคนเข้ามาบอกว่าโหลดมาแล้วค่ะยังไม่ทันพูดอะไรเลย โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตกใจ
ตกใจเล ย
อ๋อ
อุ้ย อุ้ย
บอกว่าทานข้าวดึกจังวันนี้เราออกไปข้างนอกมาแล้วเพิ่งกลับมาแล้วก็เด็กๆหลับก็เลยไม่ได้ปลุกขึ้นมาทาน เมื่อกี้เพิ่งตื่นก็เลยให้กินอะไรนิดหน่อยครับ อันไหนๆก็พูดแล้วเราจะพูดเรื่องสติกเกอร์ยัง
เออ
อืม
สติกเกอร์ไลน์ไอวาอัญญา theephee ออกแล้วนะจ๊ะ
อ่ะ สติกเกอร์ไลน์โอ้ มันมีหน้าใกล้ไปหน่อยนะ
อ่ะพี่ฉลงก็หลุดเลย
อ่ะโชว์หน่อย ปันปันหน่อยเขามาบอกว่าจัดไปแล้วหนึ่งเซต
ทำไมหรอมา
คุณบอกว่าสติกเกอร์น่ารักมากอ่า
นี่
สติกเกอร์
นี่ค่ะ ชื่อไอวาอัญญาแอน
เดี๋ยวนะ
theephee ก็คือ
เดี๋ยวนะ
ไม่รู้จะตั้งว่าอะไรให้มันวินสมาหลาก็อย่างนี้แหละ
เดี๋ยว อันนี้
เอ I'm coming to shore.
อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูไปทีละอัน มันก็จะเข้ากับเทศกาลนะ อันนี้เขียนว่าอะไร
เอาบุญมาฝาก
อ่ะบัวฝากก็เป็นเทศกาลแบบงานบุญ สวัสดีปีใหม่ เดินทางปลอดภัย เอ่ม มั่งมีสีสุขนี่
ดูดิ
อันนี้อะไร Happy Birthday อันนี้อะไร
ใช่ ขอตั้งหน่อย
ขอตั้งหน่อย รักที่สุด เอ้า อันนี้อะไร ขอโทษ ใช่เลย ฝันดีนะ บ๊ายบาย ไปจบไป รวยรวยเฮงเฮง สุขภาพแข็งแรง
จะบอกว่าพ่อพ่อซื้อแล้วนะคะมีครบทุกอัน
อันนี้คือ every day is Valentine Day I love you อ่ะ
อ่าสติกเกอร์อ่ะก็ลองไปหาดูได้นะครับชื่อนี้นะครับอัยวาอัญญา and ที พี สอง สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะ ตามนี้
เออ
อืม เด็กๆมาแล้วคิดถึงจังจัดแล้วค่ะมีคนบอกจัดแล้วซื้อแล้วปีใหม่ไปเที่ยวไหนมีแต่พ่อๆนี่แหละที่ไปทำงาน
อุ้ย ไอวาไม่เล่นสิคะลูก ไม่ได้ วาไม่ได้เลยเลยเธอกินข้าวค่ะ
มีเสียงไหมคะไม่มีค่ะไม่มีเสียง